สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือ นี่ วันแห่งการรอคอยของบ้านเรามาถึงแล้วนั่นเอง โอ้โห อันนี้พี่ๆ ทุกท่านคงจะรู้ว่าต้นอะไร นี่มันคือใบหยังซะเด้ น่าจะรู้ บ้านเรามีสองต้นนั่นเอง อันนี้คือผักติ้ว ผักติ้ว อันนี้คือใบอะไร พี่ๆ ทุกท่านน่าจะรู้ นี่ ตอนนี้ก็โอเค วันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนั่นเอง ปั๊ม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  นั่นเด้ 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 เห็นป่ะนะ พี่สุเห็นหรือเปล่า อันนี้พี่ๆ FC ทุกท่านเห็นไหม หมากอีหยังนั่น นั่นนะ โอ้ ว้าว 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 ไม่อยากจะเชื่อ เป็นไปได้ยังไง นั่นเห็นปะ ว้าว หมากอีหยัง นั่นไหม มันเป็นต้นหมากทุเรียนบ่แม่นบ่ ทุเรียนเด้นี่ ทุเรียนบ่มีหนามบ่ ฮะ โอ้ ทุเรียนไร้หนาม มันคือบ่มีหนาม แต่เนี่ย สงสัยบ้านเราจะมีทุเรียนไร้หนามแล้วแหละ นี่เห็นปะ คือว่าล่ะ มันเป็นพันธุ์หมอนข้างเนาะ พันธุ์ใหม่ มันก็จะบ่มีหนาม อันนี้ทุเรียนพันธุ์หมอนข้าง นี่ ว้าว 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 วันแห่งการรอคอยของเราได้เดินทางมาถึงแล้ว โอเค แซ่บแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวจะลองกินดู พันธุ์หมอนข้างนั่นเอง ว่าเพิ่นจะโอเคบ่ นี่ โอ้ โพดโพบักโมบักแตงบักอือบักบวบ บักพร้าวน้ำหอม คันบ่สลาดอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้จังซี่นะ คลิปนี้ถ่ายมาได้จังใด เฮ็ดได้จังใด โอ้ แสดงว่าเพิ่นฉลาด เพิ่นกินปลาหลาย เพิ่นเลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง คลิปนี้ คลิป โอ้โห ทุเรียนหมอนข้างเนี่ย คลิปนี้ก็ล้านวิวเด้อเนี่ย เห็นบ่เนี่ย คันบ่สลาดอีหลีนี่ถ่ายบ่ได้เด้คลิปแบบนี้ เพราะว่าสลาดอีหลีค่อยถ่ายได้พุ้นนะ เห็นบ่พุ้นนะ โอ้ ทุเรียนบ่มีหนามมันนะ เบิ่งจังใดเป็นทุเรียน โอ้ โพดโพบักโมบักแตง นี่เห็นบ่ อันนี้ก็นี่ ใบเด้อนี่ ก็ปิดแตกใบใหม่อยู่ ทุเรียน แล้วก็มีผักแต้ว แล้วก็นี่ที่สำคัญคือนางออกลูกแล้ว นั่นเอง ลูกหมากทุเรียน บ่ นี่ วันแห่งการรอคอยคือ 5 ปี อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้ปี ยังไม่ถึงปี 7-8 เดือนมั้งเนี่ย <coughs> ก็เป็นลูกแล้ว เป็นหมากแล้ว โอ้ มีความสามารถปลูกผลไม้ ปกติเพิ่นปลูกกัน 5-6 ปี ข้อยปลูก 6 เดือน เป็นหมากเสย เงือดหลาย โพดโพบักโมบักแตงเป็นหน่วยเดียว โอเค ผลไม้ลูกนี้ลูกแรกของต้นนี้ ราคาประมูลที่ 50 บาท นี่เริ่มต้นที่ 50 บาท ผู้ใดประมูลให้หลายก็เมมมาใต้คลิปเด้อ นี่แหละคือผลไม้ทุเรียนพันธุ์หมอนข้าง มันทุเรียนไร้หนามนั่นเอง โอ้ย เบิ่งหน่วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการผ่าดู มันสิปอกง่ายกว่าซุมมีหนามอยู่ดอก มีหนามนี่ปอกยาก โอ้ คิดได้จังได โอ้ ฉลาดกินปลาหลายเลยคิดได้ โอเค ไปแล้วพี่ๆ ทุกท่าน บ๊ายบาย